แย้มหัวใจนางเอกดังหลังตกเป็นข่าวลือออกเดทพระเอกรุ่นพี่ลีมินโฮ ในวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน ยอนอูนางให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน หลังจากจบละครเรื่องล่าสุด The Golden Spoon ในระหว่างการสัมภาษณ์นั้น ยอนอูถูกถามเกี่ยวกับข่าวลือ การออกเดทในอดีตของเธอกับลีมินโฮ ย้อนกลับไปในเดือนสิงหาคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด มีข่าวลือว่ายอนอูและลีมินโฮ มีความสัมพันธ์กัน หลังจากถูกพบเห็นที่โรงภาพยนตร์ด้วยกันยอนอูกล่าวว่ามันเป็นความเข้าใจผิดง่ายๆ นี่เป็นครั้งแรกในชีวิตที่ต้องเผชิญปัญหาใหญ่ที่คาดไม่ถึงเช่นนี้ เหมือนกับการที่ได้มีการชี้แจงไปแล้วว่าข่าวลือไม่เป็นความจริง และจำได้ว่าปวดหัวกับข่าวลือในเช้าวันนั้นมาก ยอนอูเน้นย้ำว่าเธอได้ใกล้ชิดกับลีมินโฮมากขึ้น เนื่องจากพวกเขามีงานอดิเรกที่เหมือนกันในการเล่นเกมคอมพิวเตอร์ หลังจากที่เธอออกจากเกิร์ลกรุ๊ป K-POP โมโมแลนด์ในเดือนพฤศจิกายนปี สองพันสิบเก้า ยอนอูก็ได้มุ่งเน้นไปที่การสร้างอาชีพของเธอในฐานะนักแสดง